สกอร์ สามศูนย์ นี่ หลายคนเห็นแล้วอาจจะแปลกใจนะครับ เพราะถ้าดูรูปเกมกันจริง ๆ แล้วเนี่ย มันไม่ได้ห่างกันขนาดนั้นเลย แล้วอะไรล่ะครับที่เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกษตรศาสตร์ เอฟ ซี เอาชนะนครปฐมยูไนเต็ดไปได้แบบขาดลอยขนาดนี้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังแท็กติกที่เรียกว่า ประสิทธิภาพเหนือการครอบครองกันครับ นี่คือคำถามหลักของเรื่องนี้เลยครับ ว่าทีมที่ไม่ได้เป็นฝ่ายครองบอลบุกใส่คู่แข่งอยู่ตลอด กลับกลายเป็นฝ่ายที่คว้าชัยชนะไปแบบเด็ดขาด มันเกิดขึ้นได้ยังไง เอ๊ะมันเป็นเพราะความเฉียบคมในการจบสกอร์อย่างเดียวหรอ หรือว่าเป็นเพราะกลยุทธ์เกมรับที่วางแผนมาอย่างดีเยี่ยม เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆ ไล่เลียงเหตุการณ์กันไปทีละช่วง เพื่อหาคำตอบของเรื่องนี้กันครับ เรามาเริ่มกันที่ครึ่งแรกเลยนะครับ พอเกมเริ่มขึ้นปุ๊บ ภาพมันชัดเจนมากครับ เหมือนเป็นมวยคนละสไตล์ขึ้นมาเจอกันบนเวทีเลย ฝ่ายหนึ่งเน้นเดินหน้าออกหมัดใส่อย่างต่อเนื่อง แต่อีกฝ่ายเนี่ยนิ่งมากครับ รอจังหวะสวนกลับด้วยหมัดเดียวที่หวังผลได้ทันที น่าสนใจนะครับว่าสไตล์ไหนจะทำได้ดีกว่ากัน ฝั่งนครปฐมเริ่มต้นเกมมาก็อย่างที่เห็นเลยครับ คือโหมบุกหนัก พยายามใช้ทุกอาวุธที่มีไม่ว่าจะเป็นลูกทุ่มไกลของอนุกร หรือการลองส่องไกลของปรินทร์ก็คือเป็นแท็กติกที่เน้นปริมาณเข้าสู้ หวังสร้างความผิดพลาดให้กับเกมรับของคู่แข่ง แต่ทางฝั่งเกษตรศาสตร์กลับรับมือได้เยือกเย็นมากครับ พวกเขาเลือกที่จะคุมโซน ปิดพื้นที่ว่างแล้วก็อดทนรอ รอให้นครปฐมเปิดช่องว่างด้านหลังเพื่อให้พวกเขาได้โจมตีสวนกลับนั่นเองครับ แล้วนี่แหละครับ คือจุดที่แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างของเกมนี้เลย ในขณะที่นครปฐมพยายามสร้างโอกาสครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ยังไม่ได้ประตู เกษตรศาสตร์กลับใช้โอกาสแค่ไม่กี่ครั้ง เปลี่ยนเป็นประตูขึ้นนำได้ทันทีเลย นี่คือสิ่งที่เรียกว่า ความเฉียบคม ที่เข้ามาเป็นตัวตัดสินทิศทางของเกมนี้อย่างแท้จริงครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันดีกว่าครับ ว่า สาม ประตูที่เกิดขึ้นในครึ่งแรกเนี่ย มันสะท้อนภาพกลยุทธ์ของเกษตรศาสตร์ได้ชัดเจนขนาดไหน ทั้ง สาม ประตูนี้มันโชว์ให้เห็นถึงความหลากหลายในการเข้าทำของเกษตรศาสตร์เลยนะครับ ประตูแรกเนี่ยมาจากการสวนกลับเร็วใช้ความเร็วของผู้เล่นริมเส้นเจาะเข้าไปในพื้นที่ว่างที่นครปฐมทิ้งเอาไว้ ส่วนประตูที่ สอง มาจากการจ่ายบอลทะลุช่องที่แม่นยำแสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ในการเข้าทำและประตูที่ สาม ครับ มาจากการฉวยความผิดพลาดส่วนบุคคลของคู่ต่อสู้ ซึ่งพวกเขาก็ไม่ลังเลเลยที่จะลงโทษความผิดพลาดนั้น จะเห็นได้เลยว่าพวกเขาเตรียมพร้อมที่จะจบสกอร์จากโอกาสในทุกรูปแบบจริง ๆ คำพูดนี้จากผู้บรรยายการแข่งขันนะครับ ผมว่ามันสรุปหัวใจของเกมในครึ่งแรกได้สมบูรณ์แบบที่สุดเลย เกษตรศาสตร์ไม่ได้เน้นการสร้างเกมที่สวยงาม ไม่ได้เน้นการครองบอลที่เหนือกว่า แต่พวกเขามุ่งเน้นไปที่ผลลัพธ์สุดท้าย นั่นก็คือการส่งบอลเข้าไปตรงตะข่าย ซึ่งในครึ่งแรกพวกเขาทำได้สมบูรณ์แบบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ เอาละครับ ตัดภาพมาที่ครึ่งหลัง สถานการณ์ตอนนั้นคือบีบให้นครปฐมที่ตามหลังอยู่ถึง สาม ประตู ต้องเปิดเกมบุกแบบเต็มสูบแล้วล่ะครับ ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว นครปฐมก็เลยต้องแก้เกมครับ ด้วยการส่งผู้เล่นที่มีความสามารถในการจบสกอร์สูงอย่างวูกึนยอง และตัวสร้างสรรค์เกมอย่างพิมพ์ประภพลงมา ซึ่งนี่ก็เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากนะครับ ว่าพวกเขาต้องการประตูคืนให้เร็วที่สุด เป็นการเดิมพันทุกอย่างที่มีเพื่อจะพลิกสถานการณ์กลับมาให้ได้ ถึงแม้ว่าการแก้เกมจะช่วยให้นครปฐมสร้างโอกาสได้จะแจ้งขึ้นจริง ๆ นะครับ แต่ปัญหามันก็ยังอยู่ที่เดิม นั่นก็คือความเฉียบคมในจังหวะสุดท้ายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจังหวะลุดเดียว หรือว่าจังหวะยิงแบบโล่งๆ ก็ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้เลย สิ่งนี้มันยิ่งตอกย้ำให้เห็นเลยครับว่าปัญหาของพวกเขาในเกมนี้ไม่ใช่เรื่องของการสร้างโอกาส แต่คือการจบสกอร์ล้วนๆครับ พอมาถึงตรงนี้บทสรุปของเกมมันก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วล่ะครับว่าชัยชนะของเกษตรศาสตร์เนี่ยได้ไม่ได้มาจากโชคช่วยเลยแม้แต่น้อย แต่เกิดจากการวางแผนและวินัยในเกมที่ทำได้ดีกว่า เป็นชัยชนะของทีมที่เข้าใจเป็นอย่างดีครับว่า ฟุตบอลตัดสินกันที่ประตู ไม่ใช่การครองบอล ตัวเลข สามศูนย์ นี้อาจจะไม่ได้สะท้อนภาพรวมการครองเกมทั้งหมดนะครับ แต่มันสะท้อนถึงสิ่งสำคัญที่สุดในกีฬาฟุตบอล นั่นก็คือประสิทธิภาพในการเปลี่ยนโอกาสให้เป็นประตู ซึ่งในเกมนี้ต้องยอมรับว่าเกษตรศาสตร์ทำได้ดีกว่าอย่างปฏิเสธไม่ได้เลยครับ นี่คือหัวใจสำคัญของชัยชนะในเกมนี้เลยครับ กลยุทธ์แบบนักแม่นปืนก็คือ การยอมเป็นฝ่ายตั้งรับ ยอมให้คู่ต่อสู้ครองเกมไป แต่เมื่อมีโอกาสหลุดมาแค่ครั้งเดียว ก็ต้องเปลี่ยนให้เป็นประตูให้ได้ ซึ่งเกษตรศาสตร์ได้แสดงให้เห็นถึงแนวทางนี้อย่างสมบูรณ์แบบจริง ๆ คำเปรียบเปรยนี้ยิ่งชัดเจนขึ้นไปอีกนะครับ ลองนึกภาพตามดู เกษตรศาสตร์ไม่ได้มีโอกาสบ่อยครั้งนัก แต่ทุกครั้งที่โอกาสมาถึง พวกเขากลับจบสกอร์ได้อย่างเยือกเย็นมาก เหมือนนักแม่นปืนที่นิ่งและมั่นใจในทุกนัดที่ลั่นไกออกมาเลยครับ สุดท้ายแล้วเกมนี้ก็ได้ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้วงการฟุตบอลได้คิดกันต่อนะครับว่า ในยุคที่ข้อมูลและสถิติการครองบอลถูกให้ความสำคัญขนาดนี้ ฟุตบอลที่เน้นประสิทธิภาพและความเด็ดขาด จะยังคงเป็นคำตอบสุดท้ายสู่ชัยชนะได้อยู่หรือไม่ แล้วแต่ละท่านล่ะครับ คิดว่าอะไรสำคัญกว่ากัน ก็น่าคิดนะครับ